มันโอ้มันจะตกลงมา
เป็นหยังเนี่ยเป็นหยัง เป็นหยังเป็นหยังลูกเอาขึ้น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  เป็นหยัง
มันเล่นบ่ได้เด้อลูก
เป็นหยัง เปิดบ่ได้ดิ
มันเป็นซอสมันเป็นซอส หนูสิเอาไปใส่หยัง
สิกินหรือบ่
เอาซิมเบิ่ง
สิมึงมันสิถือตัวสิได้อาบน้ำไหมเดี๋ยว
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
มันสิถือตัวมันสิอาบน้ำไหมดิ บ่ได้ไปเที่ยวดิ
มื้อนี้เพชรได้
อัพอัพขึ้น
อันเนี้ย
อัพขึ้น อัพนั่งลง
ได้แนวกินหลายอย่างอยู่จ้าพี่น้องปิ้งปลาตำแตง
อัพ ทุจากก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
ชิมมั้ง
ข่าอ่อน
อยากซีดไหมสวัสดีด้วยครับพี่น้อง
ส้มไข่ปลาพี่น้องนี่ส้มไข่ปลาเป็นแล้วสิเป็นจังซี่เด้อจ้า
เพิ่นอยากซีด
จำเลย
ฮะกินข้าวนำกันครับ เพิ่นอยากนอน มาพี่น้อง ห้องแง่
ขอโทษขออภัยนำจ้ะ มันบอกสอนมาสวดตำแตง
ครับ
นี่ถ้าเป็นแล้วมันสิเหนียวเหนียวสิพี่น้อง กินได้เลยใส่ตู้เย็นไว้ได้กินได้หลาย เออ
โอ้ย
เจ็บบ่ขอโทษ
ครับพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งปลากินกับตำแตงแซ่บจ้ะ ปลาขาวไหม ปลาขาวโอ้ยแม่ไข่พร้อมเนี่ย
ใช่ปะ
แม่ไข่พร้อม ผมลำ
ผมสีมัน
มา เสียบ อันนี้หั่นชิ้นหลอด ฝนตกมากมันก็ไข่ปลา ส้มปลาเขาหน่อยก็มีเด้อนี่แหละปลานี่แหละ เป็นส้มปลา แซ่บคือกัน
ไข่อีหลีเลยนะ
ไข่อีหลีไข่ทุกตัว ฝนตกเนาะ ครับ ก็สิกินหยัง
เป็นแนวแซ่บๆสิ หวานดีอันบักเขือไหม
เขือเผา กัดแบบพริกใส่น้ำ
สั่งเลยเด้อพี่น้อง
สั่งได้ครับ สั่งเป็นกิโลก็ได้ ครึ่งโลก็ได้ กระปุกก็ได้
ซ้ำมันมี
เดี๋ยวจะสิสั่งพี่น้อง
ยามมันบ่มีสั่งบ่ได้กินเด้
จ้า ซอ ซิว ซิว เว้าให้บ่ได้ เว้าให้มันมาหลาย
<laughs> ต้องมามันม่วนๆบ่
ซอลูก ซอ ซิว
เจ้าก็บอกให้ว่าหัวเนาะ
เรื่องมือได้กราบมัน
มาหลาย
ยอมแพ้แล้วล่ะครับ บ่แม่นบ่เสียเนี่ยนะ
มีรุ่นนี้ละดื้อ รุ่นก่อนๆบ่ดื้อ
กองเฟี้ยงนี่ เคลียร์ เคลียร์ลงมาจะหมดเหรอ จอมมันน่ะ
รุ่นที่แล้วบ่ดื้อ
รุ่นนี้มีไก่ผู
ได้ดื้อติ
มีไก่ผูไก่ตีนะ ดื้อ รุ่นที่แล้วมีไก่แม่หลาย มันเลยบ่ค่อยดื้อ ไข่ทุกตัวเด้อ นี่เห็นป่ะ แกะออกไข่หล่น เห็นป่ะ เอา
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใด
นี่พี่
เพิ่นอยากนอน มื้อเช้าพาตื่นสวยเด้อ
นอนบ่ได้พาไปธุระ
พาไปธุระ โอ้ แม่มากินข้าว
เพิ่นแล้วมากินปิ้งปลาเนี่ย
แม่ เอิ้นย่าเร็ว ย่ามาน่ะ
เอิ้นย่ามากิน มากินปิ้งปลา
เอิ้นย่า เอิ้นดิล่ะ ย่า
บ่แม่น
บ่แม่น
ย่า
พิมพ์บ่อยู่ เอิ้นย่ามากินข้าวเร็ว กินบ่ปิ้งปลา
ไปไสล่ะ
ขอกไก่ ลงรถได้ไปขอกไก่เด้อ ครับ
ปัง
ครับ
ปาด
เฮ็ดเฮียน่ะ
ปาด
ปาด ผู้ใดเฮ็ดเฮียน่ะ
ปาด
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 ปาดปาดอีโท ปาดอีโทอีแทงอีถัง
ปาด ปาด เอา
เอิ้นย่ามากินข้าว
เอา
เฮ้ย
ไปเอิ้นย่ามากินข้าวไปลูกไป
เอิ้นย่ากินข้าว ไป เห็นปะเอิ้นย่าไป ย่ากินข้าว เอิ้นย่ามากินข้าว ย่าออกมานะ อากาศมันดีแล้ว สิตกก็ตกมาแล้วพุ่นล่ะ ตำบักแตงแค่ว่าแฝนฝานเปียกออก
ปกติ
มันเลยบ่มีสีสัน
ปกติเพิ่นบ่ฝานแม่นบ่ จ้ะ ก็แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บอยู่มันกินง่าย
มันอ่อนแข้ว พี่น้องว่าข้อยใส่ฟันปลอมบ่จ้า ใส่ฟันปลอม
จัดฟันพี่น้อง พี่น้อง ครบหนึ่งเนาะ ใครว่าใส่ฟันปลอมบ่ บ่ได้ใส่ฟันปลอมนะครับ
จ้า
จัดฟันให้ฟันมันเข้าที่เข้าทาง มันบ่ทันเข้า